มาดูครับรายการ UAE SWAT Challenge ปี 2024 ซึ่งในคลิปนี้ครับเป็นการแข่งของทีมหญิงครับ ทีมไทยทีมหญิงล้วนครับ ทีม 3 เจอกับทีมเวียดนามครับ ซึ่งเวียดนามนี่ดูท่าทางเหมือนน่าจะผสมชายหญิงนะครับ มาดูว่าทีมหญิงล้วนของไทยกับทีมเวียดนามใครจะทำเวลาได้ดีกว่ากัน แล้วก็ทำภารกิจได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปกว่ากันครับ มาครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่แต่ละคนประจำตามจุดครับ sniper ของเวียดนามครับตั้งป้อมครับ sniper ของหญิงล้วนไทยครับยิงครับโอ้ของเรายิงโดนแต่เวียดนามยิงไม่โดนครับ เอาละครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในส่วนอื่นๆครับเข้าประจำจุดครับ ของเวียดนามก็ไปแล้วเหมือนกันครับ ประจำตามจุดเพื่อยิงเป้าสนามครับ ของเวียดนามประจำจุดก่อนครับ ของไทยประจำจุดทีหลังนะฮะยิงไปครับ เวียดนามยิงลงครับ2ครับเวียดนามยิง มาดูของไทยครับ ของไทยอยู่ด้านบนครับ เวียดนามอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ทั้งคู่กำลังเล็งเป้าอยู่ครับ แล้วตรงประจำจุดนี้ครับ เป็นยิงเดี่ยวโอ้ sniper เวียดนามยังยิงไม่โดนครับ โอ้ยเป้ายังสะอาดอยู่ทั้ง4เป้าครับ ของไทยยิงเป้าหมุนครับปืนสั้นยิงเป้าหมุน ยิงได้หมดเลยครับแป๊บเดียวครับเรียบร้อยครับ เวียดนาม sniper ยังยิงไม่โดนนะครับผมโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมาดูของไทยกันต่อครับ ของไทยตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เหลือยิงเป้าที่เหลืออยู่นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าของไทยกำลังจะยิงหมดก่อนนะครับ เหลือไม่เท่าไหร่ครับ เวียดนามยังครับ เวียดนามยังครับ ของไทยเหลืออยู่ไม่กี่เป้าครับณจุดนี้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เวียดนามครับกำลังวิ่งไปฐานต่อไปครับ ของไทยวิ่งครบครับ ของไทยยิงครบแล้วครับ โอ้ทีมหญิงล้วนของไทยนี่สุดยิดจริงครับ มาประจำจุดต่อไปครับ นี่เป็นการนะครับ แบกผู้บาดเจ็บครับ แบกผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นหุ่นจำลองน้ำหนัก 80 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนัก 80 กิโลกรัมครับ โอ้ซึ่งมี 2 ตัวครับอ๋อแสดงว่าของไทยเรานี่ตัวหนึ่งแบกไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นตัวที่2ครับ ของเวียดนามเพิ่งจะแบกตัวที่2ครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ของไทยเราภารกิจเสร็จสิ้นครับ เหลือเจ้าหน้าที่2คนสุดท้ายครับกำลังวิ่งเข้าไปสู่เส้นชัยและทำเวลาไป2นาที2นาที37วินาทีครับ ของไทยเรียบร้อยแต่ของเวียดนามยังครับ ของเวียดนามเป้าเคลื่อนที่ยังยิงไม่เสร็จครับ โอ้โห ซึ่งตรงนี้นี่ของไทยนี่เรายิงเสร็จไปตั้งนานแล้วนะครับ เอาละครับเวียดนามอ่ะมาเอาใจช่วยเวียดนามกันแล้วกันครับอ่ะโอเคครับ ยิงเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็วิ่งไปครับ พยายามวิ่งเข้าสู่เส้นชัยเพื่อทันเวลาเอ้ามีคนวิ่งกลับไปครับเกิดอะไรขึ้น น่าจะมีการลืมอุปกรณ์ครับ มีการทำอาวุธตกครับ เอา ยังไงครับ มีเจ้าหน้าที่ทำอาวุธตกครับ พาอาวุธกลับเข้าสู่เส้นชัยไม่ครบครับ แล้วก็หาไม่เจอครับ แล้วเป็นเจ้าหน้าที่ที่พาเอามาให้ครับ ว้ายตายแล้ว โอ้ย กินเวลาไปนานเลยครับณจุดนี้ โอ้โห แล้วสรุปคือ sniper ยิงไม่โดนสักดอกเลยนะเมื่อสักครู่ครับ เป้า sniper เห็นไหมฮะที่วิ่งผ่านเห็นไหมนะฮะนั่นคือเป้า sniper นะครับ ยังสะอาดอยู่เลยครับ โอ้โห แม่ ทำเวลาก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แล้วก็ผมว่าคะแนนก็ได้ไม่เยอะแน่นอนครับเพราะเป้ายังสะอาดอยู่เลยฮะ โอเคครับ